และส่งตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย เพื่อรักษามิตรภาพที่ดีของประชาชนชาวไทยกับประชาชนชาวญี่ปุ่นให้ยืนยาวนานต่อไป
เป็นกฎหมายของเขานะเพราะฉะนั้นกฎหมายของใครก็คือของใครเพราะฉะนั้นใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ อะไรล่ะ ระมัดระวังด้วยในเรื่องเหล่านี้นะครับ ผมก็อยากจะบอกผมก็จำเป็นต้องเอ่ยชื่อนะครับ ไม่ว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็มาจาก เพจกลุ่มที่เรียกว่า Royalist Marketplace นะครับซึ่งก็รู้อยู่ว่าใครขับเคลื่อนตรงนี้อยู่ ก็คือสมศักดิ์กับปวินใช่ไหม ซึ่งคนเหล่านี้ก็ท่านก็รู้อยู่ว่าเป็นยังไง แล้ววันนี้อยู่ที่ไหน แล้วเขารับผิดชอบในความเสียหายของประเทศชาติเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับคนไทยที่เหลือก็ควรจะต้องเข้าใจตรงนี้
นะครับตอนนี้นะครับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นประชาชนคนไทยได้เห็นอะไรปรากฏการณ์ นะครับปรากฏการณ์อะไรปรากฏการณ์ทางการเมือง นะครับสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นที่ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อล้มเพียงพลเอกประยุทธ์ แต่ต้องการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขใส่ร้ายป้ายสีโจมตีเสียดสีใส่ร้ายยุยงปลุกปั่นสร้างความแตกแยกจนเกิดการชุมนุมต่อต้านขึ้น จับตามองให้ดีฮะ ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เป็นเพียงการดำเนินการในเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของปวินเรื่องของสมศักดิ์ เจียมธีรสกุล ที่เรียกว่าขบวนการล้มเจ้า ที่โจมตีใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์และโจมตีคุกคาม บุคคล นะครับที่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ นะฮะใครก็ตามนักร้องนักแสดง พิธีกรที่ไปโพสต์เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์คนเหล่านี้ก็จะพากันไปลุมด่า ลุมถล่มสปอนเซอร์นะครับให้เกิดความเสียหายนะครับจนต้องถอนออกจากรายการ ปรากฏว่าล่าสุดนะฮะ คณะบุคคล นะครับได้ไปร้อง นะครับต่อสถานทูตญี่ปุ่นเดินทางไปอย่างเป็นทางการไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับนอกจากนี้ยังมี Facebook นะฮะขู่ที่จะฟ้องประเทศไทยด้วย
เดี๋ยวผมจะขออ่านแถลงการให้ฟังก่อนที่จะไปยื่นนะครับ เรียน แถลงการคณะบุคคลเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ฉบับที่1เรื่องมิตรภาพคนไทยกับญี่ปุ่นกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ประชาชนชาวไทยทุกคนมีความเคารพรักและเทิดทูน พระมหากษัตริย์เหนือสิ่งอื่นใด จนเป็นธรรมเนียมประเพณีสืบทอดมายาวนานหลายร้อยปีมิอาจมีผู้ใดข่มเหงได้ เช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระจักรพรรดิประเทศญี่ปุ่นเช่นกัน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตาต่อประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า เป็นศูนย์รวมจิตใจความสามัคคี ของประชาชนชาวไทยทั้งชาติแต่ปรากฏว่าปัจจุบันนะครับ นายปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์คนไทยที่กระทำผิดกฎหมายอาญาได้หลบหนีหมายจับเข้ามาอยู่ในประเทศญี่ปุ่น และใช้ Facebook ชื่อปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ อีกเพจหนึ่งก็คือ Royal List Marketplace โพสต์ข้อความต่อองค์พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์อันเป็นเท็จ และยุยงปลุกปั่น ปลูกฝังแนวคิดให้นักเรียนนักศึกษาด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมหยาบคายอาฆาตมาตร้ายเกลียดชังและให้ออกมาชุมนุมต่อต้าน พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ รวมทั้งการให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศทำให้ประชาชนชาวไทย รู้สึกไม่สบายใจที่ประเทศของท่านปล่อยปละละเลยไม่ดำเนินการใดๆและยังปล่อยให้บุคคลดังกล่าวใช้ชีวิตอย่างสุขสบายประหนึ่งว่า ประเทศของท่าน ให้การสนับสนุนคุ้มครอง ให้การกระทำของนายปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์เนี่ยดำเนินการ มาได้จนถึงปัจจุบัน นะครับในฐานะตัวแทนประชาชนชาวไทย ในฐานะตัวแทนประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศที่เคารพรักเทิดทูน สถาบันพระมหากษัตริย์ ต้องการปกป้องไม่ให้ผู้ใดมาล่วงละเมิดจาบจ้วงเช่นเดียวกับ องค์สมเด็จพระจักรพรรดิของท่านที่เป็นศูนย์รวมจิตใจ ของชาวญี่ปุ่น หากท่านยังปล่อยให้เกิดปัญหาถูกดำเนินการเช่นนี้ต่อไปจะส่งผลกระทบต่อมิตรภาพของคนไทยกับคนญี่ปุ่น ที่มีมาอย่างยาวนานได้นะครับ เพราะการกระทำของนายปวิน ชัชวาล พงษ์พันธ์เป็นต้นเหตุเพียงผู้เดียวนะครับ หวังว่าท่านคงเข้าใจหัวอกประชาชนคนไทย ที่ต้องออกมาแสดงและออกมาเรียกร้องในวันนี้นะครับเรามีข้อเรียกร้อง4ข้อดังนี้ครับ 1. ให้รัฐบาลของท่านใช้อำนาจหยุดพฤติกรรม ล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ของนายปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์อย่างเด็ดขาดทุกช่องทางและส่งตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยเพื่อรักษามิตรภาพที่ดีของประชาชนชาวไทยกับประชาชนชาวญี่ปุ่นให้ยืนยาวนานต่อไป 2. ให้ปลดนายปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์จากการเป็นอาจารย์มหาลัยเกียวโตและมิให้เป็นวิทยากรบรรยายในสถาบันการศึกษาอีกต่อไป 3 รัฐบาล ของท่านต้องแสดงความจริงใจในการแก้ปัญหาให้เป็นรูปธรรม ว่าไม่ว่าการสนับสนุน ไม่ได้ให้การสนับสนุนการกระทำของนายปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์และแถลงความคืบหน้านะฮะ การดำเนินการทุกระยะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ 4 ประชาชนชาวไทยหวังอย่างยิ่งว่าข้อเรียกร้องนี้จะได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลของท่าน โดยพวกเราจะเฝ้าติดตามผลดำเนินงาน อย่างละเอียดต่อเนื่องและพร้อมจะยกระดับนะฮะ หากไม่ได้รับการแก้ไขจากรัฐบาลแต่วันนี้เรามาด้วยมิตรไมตรีนะครับ และก็ วิงวอนขอร้องวิงวอนขอร้อง
เรื่องกรณี Facebook อันนี้ท่านต้องมองในสองด้านถ้าท่านขยายแบบนี้บางทีมันก็มีผลกระทบต่อประเทศเหมือนกันเพราะว่า กฎหมายประเทศไทยว่าอย่างไงนะทุกคนก็ต้องเคารพกฎหมายของแต่ละประเทศเหมือนกันผมเองไม่เคยไปก้าวล่วงต่างประเทศเพราะว่าเป็นกฎหมายของเขานะเพราะฉะนั้นกฎหมายของใครก็คือของใคร มันนั้นใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ อะไรล่ะ ระมัดระวังด้วยในเรื่องเหล่านี้นะครับ ผมก็อยากจะบอกผมก็จำเป็นต้องเอ่ยชื่อนะครับ ไม่ว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็มาจาก เพจกลุ่มที่เรียกว่า Royalist Marketplace นะครับซึ่งก็รู้อยู่ว่าใครขับเคลื่อนตรงนี้อยู่ ก็คือสมศักดิ์กับปวินใช่ไหม ซึ่งคนเหล่านี้ก็ท่านก็รู้อยู่ว่าเป็นยังไง แล้ววันนี้อยู่ที่ไหน แล้วเขารับผิดชอบในความเสียหายของประเทศชาติเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับคนไทยที่เหลือก็ควรจะต้องเข้าใจตรงนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยเขาไม่ ได้รับผลกระทบอะไรกับเขาทั้งสิ้นเลยแต่คนที่เดือดร้อนที่สุดคือประเทศไทย การที่เรามีการดำเนินการ ในเรื่องของเพจต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องของการดำเนินการตามกฎหมายไทยทั้งสิ้น แล้วก็ไม่เคยไปใช้อำนาจที่เรียกว่าเผด็จการของที่ผม ไม่ได้มีแล้วเนี่ยไปปิดมันไม่ใช่มันขอคำสั่งศาลทุกตัว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในทางกฎหมายเราก็สามารถจะยืนยันได้ตรงนี้ว่านี่คือกฎหมายไทย แล้วการปิดเพจอะไรแล้วแต่เป็นการขอความร่วมมือไปแล้วใช้คำสั่งศาลทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็หากมีการฟ้องร้องดังกล่าวเราก็ ต้องใช้ทางกฎหมายไทยไปสู้กันตามกฎหมายของเรา นะครับถึงแม้ว่าตามกฎหมายนั้นจะมีสิทธิเสรีภาพแต่ก็ต้องไม่ผิดกฎหมายไทยเหมือนกับเราไม่ผิดกฎหมายประเทศอื่นเช่นเดียวกันต้องมองสองทางเสมอนะครับ
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะครับว่ามีการไปร้องยังสถานทูตญี่ปุ่น นะครับนอกจากนี้กลุ่ม ของขบวนการล้มเจ้าของเขาผมไม่อ่านชื่อกลุ่มแล้วกันชี้โพงให้กระลอก นะครับปรากฏว่าถูก Facebook ปิดกั้น ถูก Facebook ปิดกั้นเขาก็ไปเปิดใหม่ขึ้นมานะครับกลุ่มที่ยกยอปอปั้นปวินเชื่อในปวิน นะครับที่ใส่ร้ายป้ายสีโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ก็แห่เข้าไป นะครับ เข้าไปแล้วตอนนี้ นะครับปรากฏว่าก็มีข่าวว่า Facebook ไมค์ ซักเกอร์เบิร์กก็ให้สัมภาษณ์ว่าจะมีการฟ้องร้องประเทศไทยเพราะมีการปิดกั้น สิทธิเสรีภาพ นะครับสิ่งนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับเรื่องแรก นะครับในเชิงงานวิเคราะห์ คณะบุคคลมีสิทธิ์ที่จะไป ร้องขอสถานทูตญี่ปุ่น ให้มีการดำเนินการ ส่งผู้ร้ายข้ามแดน หรือเอาผิดกับปวินไหมนะก็มีสิทธิ์ไปร้องได้ไม่มีปัญหาอะไร นะครับแต่หลักเหล่านี้เป็นหน้าที่ของใครเป็นหลักในเชิงการสังเคราะห์เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเป็นสำคัญ นะครับประเทศญี่ปุ่นปกครองด้วยระบอบอะไร ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือระบอบประชาธิปไตยนะครับ ก็คงจะชัดเจนนะครับเหมือนการปกครองของประเทศไทย นะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยน นะครับประมุขของรัฐนะ ไปนะครับก็มีชินโซอาเบะเป็นนายกรัฐมนตรี ที่ผ่านมาในประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์มีกลุ่มต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ไหมมีสุดท้ายญี่ปุ่นทำไงจับเรียบ นะฮะมีการชุมนุมต่อต้าน ในขณะที่ มีการประกาศสละราชสมบัติและประกาศขึ้นครองราชย์นะครับก็มีกลุ่มออกมาชูป้ายต่อต้านในญี่ปุ่นสุดท้ายก็มีการจับกุมแกนนำเหล่านั้นเรียบเหมือนกัน ตอนนี้ นะครับถึงเวลาหรือยังรัฐบาลไทยจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งปัจจุบันปวินเนี่ยโดนแจ้งข้อกล่าวหาเยอะนะครับ ไปถูกแจ้งข้อกล่าวหาที่ปอท.ไปถูกแจ้งข้อกล่าวหาที่สระที่สมุทรปราการ นะครับตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์และพรบความมั่นคงตามมาตรา116ยุยงปลุกปั่นเนี่ย นะครับแล้วก็หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ โดนไปละนะครับสามารถเป็นคดีอะไรเป็นคดีอาญาเป็นคดีการเมืองหรือไม่ใช่คดีการเมืองแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นมาตรา16ด้านความมั่นคงแล้ว นะครับนั่นหมายความว่าไทยสามารถขอความร่วมมือยังญี่ปุ่นได้ไหมได้สบายมากนะครับแต่ถึงเวลาหรือยังยัง ทำไมรอก่อนใจเย็นๆนะครับขณะเดียวกันเขาไปตั้ง Facebook กลุ่มใหม่ขึ้นมา Facebook กลุ่มใหม่ของเขาเนี่ยนะชื่อเดิมนะตั้งอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ให้เข้าไปแล้วก็ยังคงโจมตีนั่นหมายถึงการกระทำความผิดซ้ำ นะครับถ้ามีการแจ้งข้อกล่าวหากับปวินเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือว่าปวินกลับประเทศไทยไม่ได้ กลับมาเมื่อไหร่โดนจับเมื่อนั้น นะครับประชาชนคนไทยเริ่มทนไม่ไหวซึ่งทำโพลมาล่าสุดฮะดุสิตโพลให้มีคนโหวตถึง 2.5 แสนคนโดยประมาณ นะครับประชาชน98%ไม่เห็นด้วย ที่จะให้มีการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเกิดขึ้นในญี่ปุ่นก็ปกครองในรูปแบบเดียวกันกับประเทศไทยนั่นหมายความว่าการร่วมมือระหว่างประเทศเป็นเรื่องที่ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าจะเอาตัวประวินมาแต่ต้องรอนิดหนึ่ง นะครับส่วนเรื่องของ Facebook ที่ผ่านมาบีรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT ก็บอกว่าจะไปแจ้งข้อกล่าวหากับ Facebook ถ้า Facebook ไม่ดำเนินการนะครับปิดกั้น กลุ่มที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพต่อมาก็มีการไป ฟ้องร้องต่อปอท.ให้มีการดำเนินคดี และก็ไปขอคำสั่งศาลล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าที่ปิดเนี่ยก็เพราะเป็นตามคำสั่งศาล นะครับที่ให้มีการปิดกั้น นะครับส่วน Facebook จะฟ้องร้องประเทศไทยได้ไหม นะครับฟ้องได้ฮะชนะไหมไม่ชนะนะครับแต่ตอนนี้ถ้า Facebook ประกาศว่าจะฟ้องร้องประเทศไทยประเทศไทยต้องฟ้องร้อง Facebook ก่อน นะครับเพราะ Facebook เนี่ย นะครับได้มีการปล่อยปละละเลยไม่ใช่มีเฉพาะปวินนะยังมีหลายกรณี นะครับฟ้องไปก่อน ในเชิงการสังเคราะห์ต้องฟ้อง Facebook ก่อนนะครับจากนั้นก็ให้มาแก้ข้อกล่าวหาถ้าฟ้องโต้แย้งกันมาว่าอีกทีหนึ่งนะครับถ้ารัฐบาลมารอให้ Facebook ฟ้องก่อนเนี่ยรัฐบาลของไทยก็ตกเป็นจำเลย นะครับพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าต้องว่าไปตามกฎหมาย นะครับของประเทศไทยไทยก็ไม่เคยไปก้าวล่วงกฎหมายของประเทศอื่นแต่นี่เป็นกฎหมายของประเทศไทย ในการแก้ไขผมยกตัวอย่างในต่างประเทศในสหรัฐอเมริกาแอปพลิเคชัน TikTok นะครับเป็นแอปพลิเคชันของจีน นะครับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาใช้วิธีการสกัดกั้น TikTok ไม่ให้มีการใช้เลย ในประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับใน Facebook นะครับในประเทศจีน นะครับจีนมองว่า Facebook เป็นเครื่องมือ นะครับในการโจมตี นะครับสถาบันของจีนนะพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศจีน นะครับจีนจึงตัดสินใจสกัดกั้น Facebook ไม่ให้ใช้ภายในประเทศจีนเขามีแอปพลิเคชันของเขาขึ้นมาใหม่ คือ Line แล้วก็ WeChat ขึ้นมาแทนแล้วก็มีแอปพลิเคชันอย่างอื่น <coughs> Search Engine นะครับอย่าง Google เนี่ยจีนก็ไม่ให้เขาเข้าใช้ ในที่สุดนะครับถ้ารัฐบาลไทย ไม่สามารถที่จะทำการเจรจาควบคุม Facebook หรือแอปพลิเคชันอื่นๆที่โจมตีใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์และกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงได้ก็คงหนีไม่พ้นต้องใช้หลักคิดของประเทศมหาอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือจีนนำมาใช้นะครับอันนี้คือในเชิงการสังเคราะห์แต่ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ นะครับปวินเนี่ยโดนแจ้งข้อกล่าวหาหลายคดีนะครับที่ผ่านมาทนายบุญถาวรก็ไปแจ้งข้อกล่าวหาที่สมุทรปราการ นะครับแล้วก็มี ICT ก็ไปแจ้งที่ปอท.และมีหลายคนก็ไปแจ้งความเป็นคดีไว้ตอนนี้เหลือเฉพาะการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับการส่งผู้ร้ายข้ามแดนในคดีนี้เนี่ยยากไหมไม่ยากไม่ยากไม่ยากนะครับแต่ถึงเวลาหรือยังยังฮะแต่ตอนนี้เป็นเรื่องของประชาชนไปร้องก่อน นะครับความร่วมมือระหว่างไทยกับญี่ปุ่นมันง่ายมากเหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยไทยร่วมมือกับลาวไทยร่วมมือกับเวียดนาม นะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับตอนนี้นะครับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นประชาชนคนไทยได้เห็นอะไรปรากฏการณ์ นะครับปรากฏการณ์อะไรปรากฏการณ์ทางการเมือง นะครับสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นที่ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อล้มเพียงพลเอกประยุทธ์แต่ต้องการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขใส่ร้ายป้ายสีโจมตีเสียดสีใส่ร้ายยุยงปลุกปั่นสร้างความแตกแยกจนเกิดการชุมนุมต่อต้านขึ้น จับตามองให้ดีฮะ ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เป็นเพียงการดำเนินการในเบื้องต้นเท่านั้นเป็นการก่อตัวทางการเมืองของแต่ละฝ่ายที่ซัดกันไปฟัดกันมาฟัดกันมาและฟัดกันไป แต่ในที่สุด ผมมั่นใจฮะ มันจะเกิด Big Surprise เกิดขึ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาความเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนิน จะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน